จะเท้าความไปถึงเรื่องเรื่องหนึ่งก่อนนะครับที่หลวงพ่อยกขึ้นมา ก็คือเรื่องของ ที่ว่า ท้าวปเสนทิโกศล ได้ยินเสียง เสียงของเปรต เสียงของเปรตที่ ที่เป็นเสียงเสียงว่า ทุสะนะโส ทุสะนะโสนะครับสี่ตัว ซึ่งหลวงพ่อก็เล่าคร่าวๆให้ฟังว่า เพราะว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย เหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้ เรื่องของเรื่องของเปรตทุสะนะโสเนี่ย ในสมัยพุทธกาลมีเนื้อเรื่องเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเปรตทุสะนะโสเนี่ยสองครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นมาตอนพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนอนนอนอยู่เนี่ย แล้วก็รู้สึกเหมือนกับ จะว่าฝันก็ฝันจะว่าไม่ฝันก็เคลิ้มเคลิ้ม ได้ยินเสียงแล้วก็ตกใจมากเลย ทุสะนะโสเนี่ย ก็จึง ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า คืออะไร พระเจ้าก็ตรัสว่าเป็นเปรตสี่ตน เป็นเปรตสี่ตน ที่ อยู่ในขุมนรก แล้วก็ร้องขึ้นมา อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าคล้ายๆข้าวในหม้อที่ ข้าวสารตรงก้นก็จะเดือดขึ้นมาข้างบนแล้วมันก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับในในหม้อข้าวเนี่ยก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ย ทีนี้ให้นึกภาพว่าจังหวะที่ข้าวมันขึ้นไปสูงสุดเนี่ยก็เหมือนเปรตอะข้าวสารก็เหมือนเปรตอะที่มันลอยขึ้นไปสูงสุดเนี่ย มันขึ้นไปแล้วมันอยู่ เหมือนกับเหนือน้ำไปแป๊บเดียวแล้วคนก็โดนดึงจมน้ำเนี่ย มันเลยพูดได้แค่คำเดียว ทุ นะตัวที่สองตัวแรกพอพูดทุเสร็จมันก็ถูกดึงลงไปข้างล่าง ตัวที่สองก็ลอยตามขึ้นมาจากเหมือนกับเม็ดข้าวที่ปลิวขึ้นมาโดนความร้อน สะแล้วก็จะพูดต่อก็พูดไม่ได้ก็โดนดึงลงไปแล้วอีกตัวที่สามก็พูดนะ แล้วตัวประโยคต่อไปก็พูดไม่ออกแล้วก็โดนดึงลงไปแล้วก็โส เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า ถ้าให้เขาพูดเต็มๆเลยทั้งสี่คำเนี่ยเขาจะพูดว่าอะไร ทำไมมันพูดได้แค่คำเดียวแล้วก็ถูกดึงลงไป ทีนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดใน ช่วงของพระเจ้าพิมพิสารในสมัยพุทธกาลเนี่ยเปรตทุสะนะโสเนี่ยเกิดขึ้นมาสองครั้ง มีผู้ได้ยินสองครั้ง ทีนี้มาถึงเรื่องพระเจ้าประเสนที่หลวงพ่อพูดถึง เข้ามาคืนเผอิญท่านบอกว่าท่านจำรายละเอียดไม่ได้ผมก็เลยเอามาขยายความให้นะครับ พวกเราจะได้นึกภาพเรื่องเต็มๆออกว่าหมายถึงอะไร เรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างนี้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยออกไป นิวัตพระนคร ก็เหมือนพระเจ้าแผ่นดินเยี่ยมเมืองเยี่ยมชาวบ้าน ชาวบ้านชาวเมืองก็ออกมาต้อนรับ แล้วก็พอจะเห็นภาพได้ ท่านก็เสด็จผ่านไปเผอิญว่ามองเข้าไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง ไปที่หน้าต่าง มีผู้หญิงสวย ยืนดูท่านอยู่ ท่านหันไปสบตาพอดี ปิ๊งแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นพอมองหน้ากับพระเจ้าแผ่นดินก็รีบหลบ หลบไปหลังหน้าต่าง เท่านั้นเองนะครับ ตามคัมภีร์บอกไว้บอกท่านรู้สึกเหมือนกับดวงจันทร์ที่งดงามถูกเมฆบดบังเอาไว้แล้วก็หลบเข้าไปหลังเมฆ พอกลับไปจิตใจก็เร่าร้อน เห็นแต่ภาพนางคนเนี้ยขึ้นมาไม่หยุด ก็จะอะไรซะอีกนะ ก็ไฟราคะนั่นแหละก็เกิดตัณหาความอยากได้ จึงให้มหาดเล็กเนี่ยไปสืบหาผู้หญิงคนนี้ มหาดเล็กไปสืบถามดูก็รู้ว่าเธอเป็นภรรยาของ อ่า คนจนๆคนหนึ่ง พอพระเจ้าประเสนรู้ว่าเธอมีภรรยาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกแม่ อยากได้ ก็เออช่างเถอะเดี๋ยวก็คงลืม แต่มันไม่ลืม มันยังวนเวียนเวียนวนเป็นวิบากของสังขารขันธ์อยู่นั่นน่ะ จึงตัดสินใจบอกเอาไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลหน่อย ก็จึงให้มหาดเล็กเนี่ยไปตามตา คน คนคนจนนั่นน่ะ บอกว่าจะให้มาเป็นมหาดเล็กคนสนิท คนจนนั้นก็ไม่ใช่โง่พอถูกเรียกมาก็รู้แล้วว่าสงสัย คงจะปรารถนา เมียของเราแน่ๆพอมาเป็นมหาดเล็กคนสนิทก็โดนใช้งานตลอด แต่ก็ทำไม่ให้บกพร่องเลยเพราะว่าถ้าบกพร่องเสร็จแน่ โดนริบเมียแน่ เขาก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ จนทำเท่าไหร่มันก็ไม่ผิดไม่พลาดเลย ไอ้คนจนนี่ทำงานได้ดีมาก ท่านจึงต้องเผด็จศึก ให้ไปหา เขาเรียกดินสีอรุณนะครับในยุคสมัยก่อนดินสีอรุณเนี่ยจะมีจะหายากมากจะอยู่ แม่น้ำที่มีภพของพญานาคอยู่ถึงจะมี แล้วก็ไปหาให้ออกไปหาตอนเช้าตอนเย็นต้องมาให้ทันเพราะว่าท่านจะใช้ดินเนี่ยอาบน้ำก็บีบกันเต็มที่เลย คือกะหาไม่ได้แน่นั่นก็ออกไปก็หาอุตลุดเลย หาจนได้แล้วก็รีบกลับเข้ามาจะเข้าวังตอนเย็น แต่ท่านสั่งปิดประตูวังไปแล้ว วันนั้นประตูวังปิดเร็วกว่าปกติ ก็จึงเสียใจแล้วก็แขวนดินไว้แล้วก็ร้องต่อเทพพยดาฟ้าดิน ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเขาก็ทำได้ เขาหาได้ด้วยจริงๆ เรื่องราวก็คือคนจนนี้ก็เลยไปขออาศัยตามวัดนอน เพราะมีความทุกข์มาก กำลังจะโดนแย่งเมียไป ส่วน มาถึงฉากพระเจ้าประเสน หลังจากปิดประตูเมืองก็เสร็จคืนนั้นก็นอน ยิ้มละนะ พรุ่งนี้จะได้ริบเมียไอ้นี่มาได้เชยชมสักที คือตัณหาเข้าครอบงำเต็มที่ ขณะที่กำลังนอนอยู่กำลังจะรุ่งเช้าก็ได้ยินเสียงเปรตเนี่ยทุสะนะโสเนี่ย คงได้ยิน น่าจะเป็นเสียงที่โหยหวนมากเพราะว่าฟังจาก ทั้งพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็พระเจ้าประเสนเนี่ย คือหลังจากได้ยินสองคำเนี่ยตกใจแบบสุดขีด ตกใจสุดขีดเลย เสียงมันคงโหยหวนจัด ก็จึงไป ปรึกษาพวกพราหมณ์ปุโรหิตทั้งหลายเรียกเข้ามาเพื่อทำนายฝัน พวกนี้พอทำนายฝันเสร็จก็ ด้วยความที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เล่นลูกมั่วเลยอย่างที่ได้ยินหลวงพ่อบอกนะ ก็ให้ไปฆ่าม้าร้อยช้างร้อยอะไรเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยแพะร้อยแกะร้อยอะไร จนมาถึงเด็กชายร้อยเด็กหญิงร้อยด้วย ทีนี้พอเริ่มมีการระดมกันมาเนี่ย มันก็เกิดเสียงอื้ออึงอึกระทึกไปหมดเด็กก็ร้องพ่อแม่ที่พ่อแม่ของเด็กก็ตามมาส่งก็ร้องลูกตัวเองจะถูกฆ่าบูชายัญ ภรรยาก็อมเหสีก็คือพระนางมาริกาได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเสียงร้องก็จึงออกมา พอได้ความก็จึงเข้าไปเฝ้า แล้วก็ ทัดทานแล้วก็บอกว่าเป็นไปได้ยังไง ที่ทำแบบนี้มันจะแก้อะไรได้ พูดไปพูดไปจนกระทั่ง ตื่นขึ้นมา แล้วก็บอกให้ถ้าอยากจะรู้ต้องไปถามพระพุทธเจ้าสิมาทำแบบนี้ได้ยังไง ก็จึงปล่อย ปล่อยออกปล่อยทุกคนหมดแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ถามว่ามันเกิดเรื่องกลียุคอะไรขึ้นมาหรือเปล่าที่ได้ยินสิ่งนี้ พระเจ้าก็บอกว่า ไม่ได้มีอะไรหรอกก็เป็นเปรตสี่ตนที่ร้องนะ ที่ทั้งหมดเนี่ยร้องขึ้นมาทุสะนะโส เรื่องของเรื่องท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าในอดีตเนี่ย เปรตทั้งสี่เนี่ยเป็นลูกชายเป็นลูกเศรษฐีกันหมดเลย เป็นลูกเศรษฐีที่ร่ำรวยมากมีเงินมีทองเหลือเฟือเลย กินเที่ยวเท่าไหร่ไม่มีหมด กินทั้งชาติก็ไม่หมด เที่ยวมาหมดแล้วจนมันหมดสนุก คนหนึ่งจึงออกไอเดียว่ามันต้องอย่างนี้ เราไปหาเมียชาวบ้านที่สวยๆดีกว่า แล้วเราใช้เงินง้าง เงินทำได้ทุกอย่าง ทั้งสามคนที่เหลือก็เห็นด้วย ดีเหมือนกันมันตื่นเต้นดี เพราะว่าเอาเมียเอาคนอื่นเนี่ยมันไม่มันมันว่าอย่างนั้นตามคัมภีร์ ก็จึงเริ่มใช้เงินไปหว่านล้อม สตรีหน้าตาสวยๆที่แต่งงานแล้วแล้วก็เอามาลอบทำชู้ มันความตื่นเต้น จนกระทั่ง ก็จบเรื่องนั้นไปแล้วก็ตาย ตายปั๊บก็เป็นนี่ไอ้ทุสะนะโสสี่ตัวนี่แหละ พระเจ้าก็บอกว่า ตัวแรกเนี่ยตอนที่ขึ้นมาถึงแล้วเราพูดทุเนี่ยจริงๆเขาจะพูดคำว่า มันเป็นบาลีนะครับ เปรตตนแรกเนี่ย ที่ไปตกอยู่ในขุมนรกทั้งสี่ ทุกขชีวีตะชีวีมหาอะไรเนี่ยนะครับยาวเลย เนื้อความก็คือว่าพระเจ้าตรัสว่า เมื่อยังเป็นมนุษย์ เรามีโภคทรัพย์มากมาย เราไม่เคยให้ทาน ไม่ทำสิ่งที่เป็นที่พึ่งแก่ตัว ทำแต่ความชั่วช้าสารเลว นี่คือคำพูดของเปรตตัวแรก คือมันสำนึกผิดแต่มันทำอะไรไม่ได้ละ ยามที่มีเงินมีทองไม่เคยเอาเงินทองมาทำบุญทำทานถวายทานแล้วก็หาที่พึ่งใส่ตัว สร้างแต่เรื่องชั่วช้าอย่างเดียว จนวันนี้เนี่ยหมุนอยู่ใน ถังในเนี่ย พอทุคำเดียวเนี่ยพูดไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งผู้เจ้ามามาบอกแล้วก็จมลงไป คนที่สองสะ สะนี่ย่อมาจากบาลีอีกสองบรรทัด ตัวที่สองพูดขึ้นมาว่า เราตกนรกหมกไหม้มาเป็นเวลาหกหมื่นปีแล้ว เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมสักทีคือมันท้อแท้เหลือเกิน อ่อนแรงแล้ว คือมันโดนไฟนรกเผาเนี่ยหมุนไปหมุนมาเนี่ย คือ คนที่สองนี่ลักษณะมัน ท้อ โดนจนท้อ หกหมื่นปีแล้วเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมแค่ดูปิวไปปิวมาโดนเผาหมุนไปอย่างเงี้ย ทุสะทีนี้นะตัวที่สาม ตอนปิวขึ้นมาจะพูดนะเนี่ย ก็มีคำบาลีก็คือว่า นัตถิอันโตกุโตอันโตอะไรเนี่ยนะยาวเลยสองบรรทัดเหมือนกัน ตัวที่สามเนี่ยพูดทำนองตอบขวดตัวที่สองที่บอกว่าหกหมื่นปีแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเวรหมดกรรมสักที ตัวที่สามก็บอกว่า ไม่มีที่สุดหรอก เมื่อ เมื่อไหร่เล่ามันจะสิ้นเวรสิ้นกรรมก็พวกเราได้สร้างแต่กรรมชั่วช้าสารเลวมาตลอดเวลา เหมือนกับ เข้าใจแล้ว ไอ้คนไอ้ตัวที่สองบอกหกหมื่นปีไอ้นี่บอกมันไม่หมดหรอก เวรกรรมเราทำไม่เยอะ เนี่ยไอ้ประมาณนี้ ทีนี้องค์ที่ไอ้ตัวที่สี่เนี่ย โสพูดคำได้โสคำเดียว ตัวที่สี่เนี่ย พูดบอกว่า ถ้าเราได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เราจะให้ทานรักษาศีล จะทำบุญกุศลเป็นอันมาก ยังก่อน ต่อให้คิดดีแล้วเธอก็อยู่ตรงนั้นจนจนครบที่ ที่ได้ทำเรื่องชั่วช้าสารเลวเอาไว้ให้หมด นี่ นี่คือทุสะนะโสสี่ตัว หลังจากนั้นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลได้สดับพระพุทธเจ้า คำของพระพุทธเจ้าจบลงแล้วก็มีพระโลมาชาติชูชัน พูดง่ายๆคือขนลุกซ่าเลย รำพึงในใจว่า เกือบไปแล้วกู เกือบไปเป็นเปรตทุสะนะโสแล้ว ดีนะยังไม่ไปริบเมียเขาอะ เผอิญมามีเรื่องสุทุสะนะโสนี่ก่อนเช้านั้นกะจะไปริบเมียเขาแล้วนะ มัวแต่วุ่นกับทุสะนะโสเนี่ย เลยยังไม่ได้ไปริบเมียเขา เลยเฉียดไปนิดเดียวไม่งั้นก็ทุสะนะโสแล้วงานนี้นะตามไปอีกหนึ่ง นี่คือที่มาของเปรตทุสะนะโสนะครับเอาแบบเต็มเต็มเรื่องก็คือตามนี้ มันก็มีข้อคิดตรงเปรตตัวสุดท้ายนี่แหละ นะครับ ถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เราจะไม่พลาดอีกแล้วในการเร่งทำบุญทำทานถือศีลภาวนา เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญาไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นนะครับ ถ้ารอให้ถึงวันนั้นแล้วเรามานั่งคร่ำครวญซะเองเนี่ย แต่มันไม่ใช่สำหรับพวกเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ คนที่ดิ้นรนมาจนถึงตรงนี้ได้เนี่ย ไม่ไม่ใช่คนที่จะยอมปล่อยตัวให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลสแบบนั้นแน่ๆเพราะเราทวนกระแสขึ้นมาแค่ขึ้นเขาก็ทวนกระแสจะแย่จะแย่แล้วนะ แล้วมาจากกรุงเทพกันนั่งรถไฟบ้างรถขับรถกันมาบ้างนี่โอ้ทวนกระแสอย่างมากนะครับ ใช้ความเพียรสูงมากนะที่จะต้องเดินทางมาถึงตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้แน่ แต่ว่านี่เราก็เล่าให้ฟังผมก็ลงไปในเว็บสวนยินดีในเรื่องเต็มๆให้ เพื่อให้ใครก็ตามที่ยังหลงระเริงนึกว่าชีวิตของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขไอ้นี่ก็สุข มีเงินมีทองมหาศาลเลย แต่ทีนี้ใช้ไปในทางที่ผิดกันหมดแล้วก็ต้องมานั่งเจ็บตัวหมุนไปอยู่ในหม้อข้าวนะ แล้วลองนึกดูว่า แบบนี้มีเท่าไหร่ที่กำลังหมุนอยู่ในทุสะหน้าโสหกหมื่นปีแล้ว ต้องโดนอีกกี่รอบ ชีวิตของเปรตตนหนึ่งตนหนึ่งยาวจะตาย